ตรงนี้มันเป็นทางแยกนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยไปภูชี้ฟ้า 4 กิโล เลี้ยวซ้ายก็ไปภูชี้ฟ้า 4 กิโลนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็คือมันจะไปทางด้านหน้าของภูนะครับนี่ด้านหน้าเนี่ยมันจะถนนเนี่ยมันจะขึ้นไปเกือบถึงบนภูละ เดินเข้าไปอีก 400 เมตรนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ย มันก็จะไปทางด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยมันรถมันจอด รถจอดเสร็จเราก็ต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ 2 กิโลนะครับ เราอยากไปทางไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้นะครับ เพราะว่ายอดภูมันอยู่ข้างบนนะครับ มันสามารถไปได้สองทาง